โอเคนะเราวันนี้เรามาอยู่ใน Ink Game นะฮะเราจะมาลองเล่นกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไงคนดูสามารถมาช่วยผมได้นะอย่ามาฆ่าผมเลยนะเกมเล่นยากไหมคนดูเกมนี้
Yes, sir.
ผมเลเวล1อ่ะโอ้มันมีเลเวลด้วยหรอผมหมายเลขเท่าไหร่น่ะ385เอาว่ะ power เฮ้ยคืออะไรอ่ะ Lightning God เฮ้ยเดี๋ยว what Phantom Step Super Strength Rare Trickster Common Medic เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอเกม มีวางกล้วยด้วยเหรอคราวนี้ Epic ได้ Super Strength มา Legendary ได้ Phantom Step 9พริบตานะ แล้วก็ระดับ Mythic Lightning God ขี้รัวเหรอ bro มาเลยอ้ายรอบนี้พร้อมสุดๆเมื่อกี้ซ้อมไงเมื่อกี้ซ้อม โอ้ยโอ้ยยิงทำไม ยิงขู่ยิงขู่เดี๋ยว รอบนี้ก่อจลาจลไหมคนดูเอาไหม ขอต้อนรับผู้เล่นทุกท่านขอให้คุณอยู่จนจบเกมก็แล้วกัน ผมเป็นหมออ้ายอ้าวโหอ้ายโอ้โหอ้ายสุ่มไม่ได้อ้ายอยากสุ่มเอา no เฮ้ยเดี๋ยวใครมี Flash Step ด้วยอ่ะ แม่งคีโมจะเป่งเลยผู้เล่นเวล25นี่มี Flash Step ด้วยว่ะคนดูโคตรจะเหลือเชื่อเลย โอเคโอเค win หนึ่งเกมเราก็ได้นะอ้ายที่สุ่มอ่ะอ้ายไม่ win ไง อะไรวะเอ็ง drop ยาอะไรวะน้องรัก เอาเก็บก่อนเลย อย่าโยนใส่พี่น้องเดี๋ยวพี่แสบตานะน้องมา skip เลยเรารู้ด้วยแหละว่า red light green light คืออะไร
Brand new.
โอ้ bullshit โอ้ pick me up bro pick me up pick me up pick me up ไม่ใครเปิด voice mod วะ โย่โย่โย่เอาแม่งตาย
무궁화 꽃이 피었습니다.
เออนะ เฮ้ยพวกเองจะมาทำไม เฮ้ย ไม่ใครโอ้ hell no bro help me โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ slow เฮ้ยมองทำไม ไม่จี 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 dot walk ไม่จี dot walk เฮ้ยทำไมเขาแบกเขาวิ่งไวจังเลยอะคนดู ดูดิ เฮ้ยไม่จี ไม่จี เจ็บขาโอ๊ยใครจะผลัก จะผลักกลัวจะผลักหัวโล้นๆทำไมเนี่ย โอ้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  ยาอยู่ไหน หยุดมองจะมองไม่เห็นแล้ว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เจ็บซ้าย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ไม่โคตรเจ็บขานี่คือไม่หายเลยเหรอคุณหนูคือเจ็บขาทั้งเกมเลยเหรอ โอ้โอ้โอ้มาดมตูดโอ้ no ใครมาดมตูดกูวะ เกมต่อไปไวจัง โอ้ ไปเดินเองได้พี่เดินเองได้พี่ โอ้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  โอ้ let me take photo please let me take photo please เราจะได้ถ่ายรูปไปนะชาตินี้ โอเคแล้วสักที โอ้แม่งกำลังจะถ่ายมันผลักทำแปรอะไรมันอ๋อ ใครมันจะได้โมนาลิซานะ Who that guy lucky
แขนมึงแขน ใส่ตุ๊กตา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยเหี้ย
แม่งอยู่ทำไมแล้วพี่อยู่ทำไม
นี่คือโฉมหน้าของคนที่ได้
โอ้ย
แล้วยิ้มหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จไหนใครได้โมนาลิซาวะ แซกบอยคุกกี้โอ้โห no
นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
โอ้ยสงสารพี่เฮ้อะ พี่หาตังค์ไปเลี้ยงครอบครัวน้อง
ปัง
หัวกะโหลน โอ้ ไม่ทำไมผลักพวกเองจะตายเพราะวะนะอยู่มุมมันนะ โอ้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  มีคนตาย2 คนเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรวะคนดูโอ้โอ้โห เล่นจะผลักพี่โอ้แม่ผลักเองเลงผลักเยอะจังวะ เอ้ยกูกินข้าวเพื่อน โอ้ ชนะถ้าเกมอยากเห็นอ้ายชนะไม่รู้ผมจะชนะป่ะนะ โอเค โอเคบองโอเคโอเคโอเคคิมบับโอเค ฉันว่าฉันจะกินคิมบับคนเดียวตรงนี้นะ โอ้ย โอ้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  จะเหลือแค่ซ่อมนะมันจะไม่มีคิมบับอีกต่อไปนะน้อง หยุด ดูคนสู้กัน อ๋ออ๋อโอ้ยมันแรงเยอะกันจังวะ ฮะพวกเองอัพสเต็งเท่าไหร่อ่ะ โอ้ อุ้ยมีคนตายเด้อ อันตรายอันตรายทีนี้อันตรายไม่ได้ยังแรงต้องขึ้นที่สูงนี้ โว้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  เรามา Hide and Seek ไหม ตอนนี้ให้เล่น Hide and Seek ด้วย
Yo, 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 it's Monday.
เฮ้ย <laughs> ตกใจไปดีกว่าพวกเองต่อคิวอะไรกันนะไปเลยนะอย่ามายุ่งกับพี่นะน้อง พี่ว่าพี่ได้แอบแน่นอนเลยวะ ทรงนี้
Wow.
อุ๊สีแดง แสดงก็หมายความว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเป็นของกู เป็นของกู นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง โอ้ เออ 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 เย้ เออซาเอะตกอับต้องมาเล่นเกมเลยเหรอ นี่ล่ะเพื่อน นี่ล่ะเพื่อน โอ้โห สลัมมาละกมมาละทางตันนะตรงนี้ ไอ้สลัมมาละกมมาละกมซาลา นี่ไงไอ้บอนนี่บอนนี่ โอ้ยแม่จูโคตรเก่งเลย เอ้ยนี่ ฮะ นี่ นี่โอ้ยโดนตอกบอนนี่โอ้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  โอ้โอ้ เอานาตวันเอ้ยคลาสสิก น้องระวังนะคลาสสิกระวังตาย อ้าวพี่ช่วยไม่ได้วะน้องพอดีเพื่อนพี่นี่ได้แทงโหดมากโอ้ เจเดชระวังนะน้องน้องหนีไปเจเดช จะรอดอยู่แล้ว ระวังนะเองระวังนะ โอ้ปิดประตูเลยอ้าวอย่างนี้ก็ตายเลยน้อง <laughs> ใครร้องโอดโอยโอ้มีทาง ชี้บอกด้วย <laughs> เรามองหน้ากันนะ เมื่อกี้คลิปบับโชว์ด้วยโอ้โหคือต้องเป็นยอดนักจูกับเกมเมื่อกี้คนดู เกมกระจกไอ้กิ่งใช้อีโก้เลยน้อง พี่ไม่อยากใช้อีโก้อะไรทั้งนั้นนะพี่จะอยู่ข้างหลังอย่างเดียวแล้วกระจกอะ อยู่ข้างหน้าแล้วใช้ดวงพี่ไม่ดีเลยอะ ไงจังหวะนี้
กลับมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เมื่อกี้กระโดดอันนั้นทำไมอ่ะ เฮ้ยจังหวะนี้
ใครที่ไหนมันฆ่ากูไม่รู้นะ
ฮะ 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 โอ้โห แม่งมีแดดอะ โว้ อุ้ยเอาวะ มาเว้ยตัวไม่เป็นผู้เสียสละเลยไม่นะซาเอโน อ่ะสุดท้ายแล้วครับเอาสุดท้ายซ้ายปะเอาขวาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีคนใช้ท่าเตะได้เลย ถ้าเองเตะกลุ่มแก๊งที่อยู่เมื่อกี้นะแล้วพี่ล่วงนะขี้แตกแน่เฮ้ยจราจนไหมรอบนี้เราอยู่เหลือเยอะมากเลยอะเหลือประมาณเท่าไหร่10นี่เลย มี12คนแล้ว
ใครมันฆ่าผมวะ
โหวตมัน25โหวตได้ไงวะ
ฆ่าผมวะ
ฮะ มันคืออะไรวะแชท There's still a way out. I need a weapon. เลเบลว่ะน้องเอาอาวุธนะ เอามา อาวุธนี่ไงล่ะ เฮ้ยจะผลักพี่ทำไมวะ โอ้โหมีปืนเพียบเลยหยิบไม่ได้เหรอ โอเคมีตัวหนึ่งปะ กี่คนอะ
แบนเดนหน่อยครับแบนเดนหน่อย
มันมีเราต้องสู้กี่คนวะคนดู บุกเข้าไป ตรงนี้เยอะปะ โอ้โหว้าวว้าวว้าว ไม่นะเราตายหนึ่งคน นี่ไงแตกหนึ่ง พวกมันอยู่ข้างหลังนั้น49ตัวโอ้ชิต ต้องถอยมาข้างหลัง อันนี้โอ้โหเต็มเลยบันได ต้องช่วยเพื่อนยิงกันนะ หนึ่งตัว สอง เหลือ8ตัว ตายแล้ว โอ้อยู่หลังโอ้โหเต็มเลย โอ้โหเอาดีเอาดี โอ้โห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 แทงแทงโอ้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  no โอ้ no ไม่แทงโอ้ไม่แทง กินคุกกี้ก่อนอร่อย88ตัวโอ้จี้เสร็จ มันอยู่ประตูข้างๆเนี่ย โอ้โห แล้วทำไมผมกระพริบรัวๆวะคนดู มันอยู่ขวากับซ้ายอะ อุ้ยอย่า โอ้เชิดโอ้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  ผมว่ามุมมองนี้ง่ายกว่าเยอะเลย เฮ้ยมาไงวะเนี่ยอันเนี้ย แล้วไม่เห็นอะ ทำไมด่านกระพริบกระพริบวะคนดู อุ้ยมากันเต็มเลยมาโถม โอ้เยอะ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  ฮะนี่คือประตูทางออกเหรอใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดระเบิดทำไมอ๋อ ไหน หรือไหนอีก นี่คือจบแล้วเหรอระวัง นี่ไงโดดยิงเลยโดดยิงเลยเอ้ยหลัง มันมีมาเพิ่มอีกเยอะอะ แตก มันมีมาเพิ่มเรื่อยๆเลยเนื่องมานี่มันห้องควบคุมนี่หว่าคุณโด โอ้โห โหแล้วมันโคตรถึกอะกาดอะ โอ้ Free Fire ปะเนี่ย Free Fire ปะเนี่ยน้อง ฮะ จบยังจบแล้วเหรอ อ้าวโดนยิงแน่น้อง ผู้เบคอนเดินนำหน้าเลย เอ้ย
หมดดูเยอะ
เอาว่ะ Let's go bro แปะหมูเฮากลับบ้าน
เนี่ยอย่างสุดอะอย่างสุดอะ อย่างสุดอะ
ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย คือต้องหารเท่าๆกันไงท่านผู้ชม Oh no 15 ล้านวอน เอ้ยแต่ได้ power มาหนึ่งนะคนดู ขอ epic ขึ้นได้ไหมพี่ ไม่งั้นก็ Phantom Step ก็ได้ โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ no no ได้หมอ พี่เป็นหมอเนาะ เย้จบแล้ว แต่ว่ามันก็มีอีก ending หนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าเราชนะคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้เงินไปแบบเต็มเม็ดเต็มจำนวนเลย ก็ถือว่า ค่อนข้างจะสนุกนะฮะ เกมใช้ได้เลยนะ ยิงเกม